สวัสดีครับผมพอดีวันนี้เดินไปเจอยาดีในสวนนะครับก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ซึ่งหลายท่านหลายคนเห็นแค่ในภาพนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันคือสมุนไพรอะไร นี่คือผักโขมครับ เกิดตามหัวไร่แปลงนาทั่วไปบนพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับอาจจะเดินไปเห็นในสวนของเรา มีทั้งแบบที่ไม่มีหนามแบบนี้ แล้วก็แบบทั้งมีหนาม ลักษณะหนามจะออกตามก้านใบ หนามคมมากนะครับผักโขมหนามนะครับอันนี้เกิดในสวนตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกแต่ว่าสรรพคุณเหลือหลายจริงๆซึ่งผักโขมเนี่ย ผมไปค้นคว้าข้อมูลมาปรากฏว่ามีมากกว่าเจ็ดสิบสายพันธุ์ทั่วโลกนะครับ แต่ว่าที่มักพบเห็นในประเทศไทยเราเนี่ยเหมือนในคลิปที่ผมเอาให้ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักโขมไทยผักโขมหนามแล้วก็ผักโขมสวนนะครับ ผักโขมสวนตามข้อมูลที่ผมได้มาก็คือลักษณะลำต้นเนี่ยจะออกเป็นสีแดง สีแดงม่วงลักษณะใบจะมีเส้นสีม่วง ยอดสีขาวประมาณนี้นะครับสวยงามครับแล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้ ยกตัวอย่างให้ชมเผื่อท่านใดเห็นในสวนของตัวเองตัวนี้มากด้วยสรรพคุณครับเป็นสมุนไพรโบราณที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับหากจะพูดถึงสรรพคุณของผักโขมนะครับมันมีมากกว่ายี่สิบข้อแต่ผมสรุปมาให้ พอเข้าใจคร่าวๆใครไปเห็นอยากรับประทานต้องรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งละมีวิตามิน เอ ครับ วิตามิน เอ แน่นอนว่าช่วยบำรุงสายตาครับป้องกันโรคต้อกระจกเกี่ยวกับตาประมาณนี้แล้วก็มี พวกแคลเซียมแคลเซียมจะเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงครับอีกทั้งในผักโขมเนี่ย ยังมีธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเนี่ยจะเสริมสร้างระบบเกี่ยวกับพวกโลหิตนะครับ บำรุงโลหิตป้องกันโรคโลหิตจางแล้วก็มีเส้นใยอาหาร ช่วยในการขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูกได้ดี ถือว่าเป็นผักสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ผมกินประจำครับเพราะว่ามันเกิดในสวนเกิดเองแถมยังมีพวกโพแทสเซียมนะครับอันนี้จะช่วยควบคุมความดันแล้วก็ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจได้ด้วย แถมยังป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับ จัดว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยทีเดียวถ้าอยากจะปลูกก็ปลูกง่ายครับ ใช้เวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบ วันก็พร้อมเก็บมารับประทานได้แล้วอีกทั้งยังเป็นผักสมุนไพรที่เกิดที่ไหนแล้วดินดีครับเพราะว่า ระบบรากเขาเนี่ยจะลึกมากโดยเฉพาะผักโขมหนามนะครับอันนี้ต้นมันโตแล้วที่ผมให้ดูเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเก็บต้นเล็กๆนะครับถอนออกมาทั้งรากเลยเอามา ต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าทำแกงทำได้หลายเมนูครับแต่ที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือผักโขมที่ไม่มีหนาม บางแหล่งก็เรียกว่าผักโขมสวนนะครับลักษณะเป็นแบบนี้กินได้ครับไม่มีอันตรายทำได้หลากหลายเมนูแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันก็คือในผักโขมเนี่ยมันจะมีพวกกรดออกซาลิกนะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อไตในร่างกายได้ เพราะฉะนั้นจึงนิยมปรุงให้สุกก่อนนะครับ ไม่นิยมรับประทานแบบสดๆดิบๆนะ ทั้งหมดนี้คือสรรพคุณคร่าวๆ ถ้าเกิดว่าเดินไปเห็นที่ไหนในสวน เป็นผักที่กินได้ครับ ผักโขม เป็นสมุนไพรโบราณก็ว่าได้ รสชาติอร่อยด้วย รสชาติจะออกมันๆนิดๆหนึ่งนะครับ ถ้านำมาลวก แต่อย่าลืมว่าต้องปรุงให้สุกก่อนนะ เขาไม่นิยมรับประทานดิบกันนะครับ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม